อันนี้เหรอ
ครับผม
ต้องใช่อันนี้เหรอ
ครับผม
สวัสดีทุกคน
ไม่ได้ดัง
นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ไม่ได้ดัง
Chai Coffee สาขาห้านะครับ อ่า สาขาหนึ่งถึงสี่เนี่ย ตามหาเอาเอง ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่สาขาห้านี่
บางเลี้ยง
อยู่ตรงบางเหลียง อ่า เลยเกาะใหญ่มาหน้าวัดทางเข้าวัด อ่า
ตะปู
ป่ากันตะพงนะครับ โดยมีบาริสต้าคนนี้ครับ นี่
อืม
น้องชัยนะครับ วันนี้เราแวะมา อ่าเยี่ยมเยียนมาชิมกาแฟ น้องชัยก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวจะมาทำเมนูอะไรนะครับ
ไนโตร
Nitro Cold Brew
Nitro cold brew
ครับผม
มันก็คือกาแฟชนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นกากาแฟสกัดเย็นครับ
อ่ะ เป็นกาแฟสกัดเย็น
แล้วก็มามาอัดก๊าซไนโตร
อ่า เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อจะดึงรสชาติความหวานในตัวของกาแฟ
ครับ
ครับจะได้ออกมันจะได้ออกมาแบบว่าความหวานชัดขึ้นครับ
ชัดขึ้นเด่นขึ้น
เด่นขึ้น
อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าไนโตรกาแฟ อ่า หน้าตามันจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวได้มาชิมกัน
ตอนนี้อัดก๊าซไนโตรเข้าไป
อันนี้เป็นขั้นตอนของการอัดก๊าซไนโตร
เขย่าสักสองที อัดก๊าซออกนิดนึง
รายการเลยอ่ะ
ไล่ก๊าซออกนิดนึงมันเยอะไปกระบอกมันเล็ก
เดี๋ยวมันจะแรง
เนาะน้องวางตรงนี้เลย วางตรงนี้เลย
วางก่อนนะ
ครับ ลินลินได้ไหมลินได้ไหมถ้าถ้าลินบนนี้
ได้ได้ได้
มันจะได้รูปสวย อ่า ฟึบ นี่นั่นแหละที่ต้องการ
พอดีแก้วมันไม่พอดี
ครับ
แก้วใหญ่ไปนิดนึง
โอเค
แก้วยังไม่พอดีเลย
อ่า
นี่
นี่
ขวดหนึ่งรถเหรอ
นี้
ครับวันก็แหละ
นี่ test
ร้อยแปดสิบมล
น้อง น้องชัย test ให้เราดูบาริสต้า นะครับ
ชิมได้เลยครับ
อ่ะ ปกติ ตอนนี้ยังไม่วางขายใช่ไหมหรือว่าขายแล้ว
ยังครับยังครับ
อย่างนะยังเป็น อ่า test เมนูใหม่กันอยู่ อ่ะ พี่จอยชิมครับ
มันคือ
บาริสต้าก็ชิมครับ
มันมันคือเบียร์ใช่ไหม อืม
เนี่ยนุ่มขึ้นไหมครับ
นุ่มขึ้นเยอะเลย เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ย เรากิน cold brew
ครับ
แบบนี้แบบสกัดเย็นแช่เย็นเฉยๆแต่อันนี้พอมาอัดก๊าซไนโตรเข้าไปด้วยความนุ่มแล้วมันฟองนะฟองมัน
ครับ
เนียนมาก
อ่ะ โอเค กะถ้าใครอยากจะกิน
อืม
อยากจะดื่มกาแฟอีก อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่า ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ อ่ะ อยากกินเมนูนี้บอกน้องชัยเลยครับว่า
ไนโตรโคบิว
ใน ไนโตรโคบิว <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณ Chai Coffee ครับ สาขาห้านะครับ
ครับผมขอบคุณครับ